กลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะ อย่างที่เมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้ว่ามีสิ่งดีๆมาฝากกัน เชื่อว่านักกอล์ฟหนุ่มหลายๆคนจะต้องตาลุกวาวแน่นอนค่ะ
จริงเหรอ
ใช่เลยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะโปรอาร์มของเราค่ะแอบหนีโปรแจ๊บไปแล้วล่ะ
อ๋อ ไม่ทำอะไร
ไปนัดกับนักกอล์ฟสาว ซึ่งไม่ใช่แค่นักกอล์ฟสาวธรรมดาแต่สาวสวยด้วยค่ะ
อ่า โอ้โห
สวยขนาดไหนสวยขนาดที่ว่าเป็นนักกอล์ฟคนแรกของไทยที่ได้ขึ้นปก Elle ฮ่องกงอ่ะ
ว้าว
นี่อยากรู้ยังคะว่าเป็นใคร
ใครอะอยากรู้แล้วครับ
ถ้าอยากรู้แล้วนะคะไม่ว่าเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง Play Off ในวันนี้ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่สนาม The Royal James Golf City นะครับและในวันนี้ครับผมมีนัดกับสาวสวยท่านหนึ่งนะครับซึ่งมีดีกรีเป็นถึงนางแบบนะครับซึ่งเคยขึ้นปกนิตยสาร Elle ที่ฮ่องกงมาแล้วนะครับนอกจากนั้นครับ เธอยังเป็นนักกอล์ฟเยาวชนด้วยที่มีดีกรีเคยไปแข่งขันรายการ Optimist นะครับที่สหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะตามไปพบกันครับว่าเธอจะเป็นใครครับ ตามผมเลยครับ และตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้อยู่กับน้องโบนะครับบุณฑรีก์์จิตรีงามนะครับซึ่งน้องโบเนี่ย ทำอาชีพหลายอย่างมากเลยเป็นทั้งนางแบบนะครับทั้งนักแสดงและอีกอย่างก็คือโอ้โหมีผลงานเรื่องกอล์ฟในอดีตที่ไม่ธรรมดาเลยครับสวัสดีครับน้องโบครับ
สวัสดีค่ะ
งั้นให้น้องโบแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบบุณฑรีก์์จิตรีงามนะคะ ตอนนี้ก็ 25 ปีค่ะ จบจากนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็ทำหน้าที่เป็นนางแบบกับนักแสดงค่ะ
โอ้โห ทราบมาว่า background เนี่ยทำอะไรมาเยอะมากเลยเฉพาะเรื่องกอล์ฟใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเอางี้เป็นว่าผลงานในตอนนี้แล้วกัน ได้เดินแบบหรือว่าทำอะไรมี detail อะไรบ้างแนะนำกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ผลงานในตอนนี้นะคะก็จะเป็นนางแบบเดินแบบค่ะ
ครับ
ก็จะเดินที่ไทยบ้าง
อืม
แล้วก็บางทีก็
ครับ
ตอนนี้พอดีช่วงนี้ติดถ่ายละครอยู่ก็เลยยังไม่ได้ไปต่างประเทศ ก่อนหน้านี้ก็ไปเดินแบบที่ฮ่องกงมา ก็ไปถ่าย magazine ลง Elle ที่นู่นมา
น้องโบครับได้ทราบมาว่าได้เป็นคนไทยคนแรกด้วยที่ได้มีโอกาสขึ้นปกนิตยสาร Elle ที่ฮ่องกงใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะต้องบอกว่า
มีที่มาที่ไปยังไง
ตอนแรกเนี่ยโบยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นคนแรกที่ได้ขึ้นปก Elle ฮ่องกงเพราะว่ามีพี่ๆนางแบบหลายคนไปทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็โบเพิ่งมารู้ตอนที่ว่าโบนิตยสารออกมาแล้วแล้วทางไทยโปรโมทว่าเนี่ยน้องโบเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ขึ้นปืก Elle ฮ่องกงโบก็อ้าวฉันเป็นคนไทยคนแรกเหรออะไรเงี้ยเริ่มจากโบ
ครับ อ ม
อ๋อโบไปประกวดชนะค่ะที่ประเทศเกาหลีได้เป็น Asia Model New Star เขาเรียกว่า Face of Asia ค่ะ
Face of Asia
เป็น Asia New Star Model
ครับ
Award มา
และนี่จริงๆแล้วที่ไปลงที่ฮ่องกงเนี่ยเกี่ยวกับที่เราไปเป็นมีเอเจนซี่ฮ่องกงไหม
ใช่ค่ะก็คือพอประกวดอันเนี้ยค่ะกรรมการของเวทีเนี้ยเขาจะเป็นเอเจนซี่ของแต่ละประเทศในเอเชียมาแล้วเขาก็เลยแบบเออเนี่ย
ใช่ไหมฮะ ครับ
ของฮ่องกงเขาก็เลยแบบเออชอบอยากไปทำงานไหม
อ
เขาก็แบืบเออเออเออชอบเอออะไรเงี้ยก็อ๋อสนใจแต่ตอนนั้นยังปีสี่ยังไม่จบเขาก็ตื้อเรามาประมาณปีกว่าพอโบเรียนจบก็เลยแบบอ่ะไปจบแล้วไปดีกว่าอะไรเงี้ยไปลองเล่นเล่นดูอะไรเงี้ยพอไปปุ๊บเขาก็แบบขายงานอะไรเงี้ยค่ะก็มีแค่ไป
ม โอ้โห ครับ
cast ตัวนิตยสาร Elle เนี่ยแหละแล้วก็ cast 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 ตอนไป cast แล้วก็โอเคได้ถ่าย Elle ดีใจอะถ่าย Elle เฉยๆเพิ่งมารู้ตอนวันไปถ่ายด้วยซ้ำว่า cover shot เราแบบว่าเนี่ย
อ๋อ
dress เนี้ย for cover shot นะก็ฮะ cover shot คืออะไรอะไรเงี้ยนี่คือถ่ายลงปกเหรออะไรเงี้ยอ๋อใช่ใช่อะไรเงี้ย
โหเจ๋ง
แล้วก็มีนิตยสารสักสามสี่หลายจริงๆเลย
โห
หัวใหญ่ๆสามสี่ฉบับ
แสดงว่าลงนิตยสารจริงๆมากกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ฮ่องกงเนี่ยเขาจะมีทั้ง Weekly Magazine มีทั้ง Monthly Magazine แล้วก็มีแบบเขาเรียกสองรายปักษ์ที่เป็นสองหรือ2 อาทิตย์มีทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเขานิตยสารเยอะมาก
ครับ โอ้โห
แล้วก็บอกว่าได้ MV ของไมเคิลวงใช่ไมเคิลวงที่แบบ
ไมเคิลวองอ๋อไมเคิลวอง อ่าผมจำได้เมื่อก่อนเคยฟังเพลง
ทุกคนคือเนี่ยแสดงว่ารุ่นนี้ทัน
ทันรุ่นนี้ทันอ๋อจริงๆคือ
คือโบไม่รู้จัก
อยู่เล่น MV ของไมเคิลวองเหรอเพลงชื่อจำได้ไหม
ใช่ค่ะ จะบอกเลยว่าไปแคะไปแบบจำอะไรไม่ได้เลยแล้วคือแบบตอนที่แบบเขาบอกว่าเนี่ยโบไมเคิลหว่องเลยนะเขาแบบใครคือไมเคิลหว่องเหรอ
<laughs> โอ้โห เราต้องประมาณรุ่นพี่นี่แหละจะพอแบบคุ้นๆนะแบบแต่หล่อมากรู้ว่าหล่อมากเมื่อก่อนนี้จำได้ว่าหล่อมากแล้วนอกจากนั้นทราบมาว่ามีผลงานด้านการแสดงด้วย
เออใช่ ใช่หล่อมาก อ๋อค่ะก็ตอนนี้โบก็แบบ ถ่ายละครให้กับช่องสามค่ะเรื่องนางอายเป็นค่ายเมเกอร์ไวค่ะ
อือฮึช่องสามเลย ครับอันนี้จะ on air หรือยังครับ
จ้ะ ยังค่ะน่าจะ on ปีหน้าค่ะเพราะว่าอยู่ในช่วงถ่ายทำมีถ่ายทำต่างประเทศด้วย
อ๋อกำลังถ่ายทำเรื่องนางอายทางช่อง3อยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เห็นอย่างนี้นะครับที่เป็นนางแบบมานะครับแล้วก็เห็นขาวๆสูงๆสวยๆอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วทราบไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่ ค่ะ
น้องโบเนี่ยตีกอล์ฟดีมากครับเรามาถามถึง อดีตแล้วกันเนาะเมื่อก่อนถามอย่างนี้ว่าเริ่มตีกอล์ฟได้ยังไงครับเมื่ออายุเท่าไหร่
เออโบจำอายุไม่ได้แต่โบจำได้ว่าประมาณปสามปสี่
ประมาณ ป .3
ใช่ค่ะคือตอนนั้นแบบคุณพ่อเริ่มหัดเล่นกอล์ฟ
อืม น่าจะมีประมาณ8ขวบละ
ใช่คุณพ่อเริ่มหัดเล่นกอล์ฟแล้วก็แบบว่าโปรที่ฝึกให้คุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะเขาเห็นหนูไปวิ่งเล่นรอบคุณพ่ออะไรเงี้ยแบบเอ้ยไหนๆก็มาแล้วมาแบบลองตีไหมอะไรเงี้ยก็เริ่มจากชีพเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วชอบแล้วปิดเทอมแบบว่าว่างไม่มีอะไรทำคือโบด้วยนิสัยโบอยู่แล้วค่ะโบเป็นคนที่แบบว่า
ครับ ดู คุณพ่อครับ
ไม่อยู่เฉยอยู่ที่บ้าน ก่อนหน้าที่เล่นกอล์ฟก็ไปเรียนรำเรียนเต้นเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือจะไปแบบเป็น activity ตลอดจะทำกิจกรรมโรงเรียนตลอดอะไรเงี้ย
อืม activity ตลอด ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วมาเล่นกอล์ฟก็เลยแบบอ่ะว่างไปตีกอล์ฟดีกว่าก็เลยแบบเริ่มฝึกแล้วพอเสร็จแล้วก็พี่ๆที่สนามมีพี่คนหนึ่งเขาแบบว่าตีแข่งด้วยอะไรเงี้ยเขาแบบเฮ้ยเนี่ยซ้อมทุกวันเก่งขนาดนี้ไปแข่งดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับ อืม นั่นคือตอนยังเด็กๆอยู่เหรอครับ
เด็กๆอยู่ค่ะเล่นไปฝึกไปประมาณ
อ๋อ
ปีหนึ่งมั้งคะโปรที่สนามคือหนูไม่มีโปรเป็นตัวของตัวเองคือยืนเล่นอยู่ที่สนามแล้วก็คนใช่
ครับ คนนู้นสอนคนนี้สอน <laughs> ช่วยกันสอนใช่ไหม
เป็นแบบว่าเฮ้ยเอ็นดูเด็กอะไรเงี้ยคนนู้นมาสอนทีคนนี้มาสอนทีแล้วเราสับสนมากตรงที่ว่าแบบคนหนึ่งสอนอย่างอีกคนหนึ่งมาสอนอีกอย่างอ่ะก็ตลกดีแต่ก็แบบว่าเออลองไปเรื่อยๆอันไหนเจ๋งอันไหนแบบเราตีแล้วเราก็ไอ้นี่ก็ค่ะเฮ้ยตีไปเรื่อยๆเรียกว่าแคดดี้เป็นพี่เลี้ยง
ครับ อืมอืมอืม ทำให้ตีดีอ่า อืมแล้วจากนั้นพอจากที่เริ่มเล่นตอนหลังเนี่ยมีโปรสอนมาด้วยไหมครับ
วิ่งเล่น ค่ะก็เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มแบบอยากจะจริงจัง
พอสักพักหนึ่ง ครับ
จริงๆไม่ได้เริ่มอยากจะจริงจังไปคุณพ่อเห็นว่าเออชอบตีกอล์ฟปิดเทอมก็เลยไปสมัครตอนนั้นต้องป้าอ้อยอะค่ะป้าอ้อย ดรอิราวัณใช่ไหมคะเจ้าของตอนนั้นเป็นสมาคมส่งเสริมนักกอล์ฟเยาวชนตอนนี้ก็เป็นสมาพันธ์กอล์ฟนักกอล์ฟเยาวชนไทยก็ป้าอ้อยเขาก็แบบจัดค่ายสำหรับเยาวชนเพื่อแบบว่าฝึกเยาวชนแล้วก็ไปแข่งอะไรเงี้ย
ครับครับ อืม ครับ
คุณพ่อบอกว่าเอ้ยเนี่ยแข่งมาตั้งนานแล้วไม่ได้เรื่องเลยลองแบบเราก็ยังไม่มีโปรที่แบบเจ๋งๆสักทีลองไปเข้าค่ายไหมเผื่อจะเจอโปรเผื่อจะเจ
เป็นเหมือนเป็นแคมป์อะไรอย่างนี้นะ
ออะไรไปแคมป์อะไรเงี้ยก็เลยไปเข้าแคมป์ก็ได้รู้จักกับโปรเขียด
อืม อ๋อโปรเขียด
โปรสมา
อ่าโปรสมา
โปรสมาสินวรโปรเขียดเขาก็แบบเออก็เข้าค่ายก็ฝึกเขาก็ฝึกให้โบใหม่ตั้งแต่เริ่มเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เข้าค่ายไปสัก
ครับ
3 ครั้งได้อะค่ะเขาก็แบบโบยังไงเนี่ยจะเอาจริงไหมอาเขียเขาก็ถามเพราะว่าตอนนั้นเข้ามหนึ่งพอดีแล้วเข้าสามเสนวิทยาลัยเขาบ้านใกล้อาเขียดคือบ้านอาเขียดอยู่ใกล้โรงเรียนมากอาเขียดบอกว่าเนี่ยเลิกเรียนมีพี่คนนึงเขาก็เรียนสามเสนอยู่พี่ต้องไปอาต้องไป
ครับ ครับ ผ่านอยู่แล
รับพี่เขาอ้ยู่แล้วแล้วก็ไปสนามไดก็เนี่ยรับโบแล้วก็ไปด้วยกันเลยอะไรเงี้ย
วอ่า
โอเคอาลุยก็ไปก็เริ่มใหม่ไปกับอาเริ่มใหม่เริ่มตั้งแต่แบบเหมือนเด็กตีไม่เป็นอะค่ะเริ่มตีตั้งแต่แบบ
อืม
ยังไม่เรียกว่าครึ่งวงด้วยซ้ำบางทีเขาเริ่มแบบจด
ครับ
address อะไรเงี้ยเริ่มใหม่หมดเลยตอน
อืม
เรียกว่าตอนเพิ่งมาจริงจังจริงเนี่ยมหนึ่งมสองเนี่ยค่ะ
อืม
คือเล่นมาหลายปีแต่ว่าหลังท้ายเล่นแบบเหมือนมาเจอเพื่อนมาวิ่งเล่นสนามกอล์ฟเหมือนแบบเรียกว่าฆ่าเวลาปิดเทอม
อ่าอ่าใช่เนาะก็ยังดีกว่าไปทำอย่างอื่นแล้วจริงๆแล้วพอ่เล่นตอนที่เล่นช่วง
ใช
ที่สามเสนวิทยาลัยนะครับมีการเล่นให้โรงเรียนไหมหรือว่ามีไปแข่
เล่นค่ะ
งส่วนตัวหรือว่ายังไงฮะ
แข่งส่วนตัวด้วยเล่นให้โรงเรียนด้วยก็กีฬาโรงเรียนก็ได้เหรียญอะไร
อ๋อ แล้วต่อจากนั้นพอ เข้ามหาลัยจริงๆแล้วทราบมาว่าตอนเข้ามหาลัยนี่จบจุฬาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช้โควต้านักกีฬาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเข้าด้วยโควต้านักกีฬาค่ะ
อืม ที่นักกีฬากอล์ฟนี่เอง
เป็นนักกีฬากอล์ฟก็
จริงๆก่อนหน้าที่จะเข้ามหาลัยก่อนใช้โควต้าเนี่ยจะต้องมีโปรไฟล์เรื่องกอล์ฟนิดนึง
ใช่โบไป
โปรไฟล์ตรงนี้มาจาก
แข่งกอล์ฟ ตอนนั้นก็จะแบบมุ่งมั่นอยากจะไป Junior World ตอนนั้นคือแมตช์ต่างประเทศใหญ่ๆก็จะมี
อ๋อ
Junior World ใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
Optimist ที่อเมริกาสองแมตช์
อ่าใช่ใช่ใช่
Optimist กับ Junior World
ครับ
แล้วก็จะเป็นแมตช์เนี่ยเอเชียสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนปีโบที่เนี่ยที่ป้าอ้อยเขาหาได้เขาจะช่วงนั้นก็จะมีแค่สิงคโปร์สองสนามคือ
อืม
รายการ SICC กับทานาเมระที่ตอนนี้เป็นสนามที่แข่ง
ครับ
LPGA อะค่ะ
อ่าใช่
แล้วก็จะมี Optimist
ครับ
โบก็จะได้ไปเนี่ยสองสามสนามเนี้ย
ก็คือแสดงไปสิงคโปร์ไปอเมริกามาแล้ว
ไปอเมริกามาแล้วไปแข่งที่นู่นแล้วโบอ่ะ มีข้อเสียตรงที่ว่าโบเกิดต้นปี โบจะต้องไปพร้อมกับรุ่นที่ปี 32
รุ่นน้องรุ่นพี่อ๋อรุ่นพี่
รุ่นพี่ เพราะว่าอายุอะค่ะเขาจะตัดทุกเดือนสิงหา
อืมไม่งั้นก็จะไม่ครบใช่ไหม
มันก็จะทำให้ไม่ครบครบปีของโบก็คือเพราะฉะนั้นโบจะเล่นได้แค่มห้ามห้านี่คือปีสุดท้ายของเยาวชนโบละจริงๆคนอื่นเขาจะเล่นได้บางคนเล่นได้ถึงปีหนึ่ง
เอาเข้าใจแล้ว ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่โบแบบมห้าเนี่ยคือเขาเรียกว่า
อ๋อ
มากสุดในเยาวชนโบละเนี่ยโบ18เร็วมากอะไรเงี้ย
ได้แค่นั้น ครับแต่พอตอนหลังพอได้แข่ง Optimist อะไรไม่เคยคิดจะ turn pro หรอครับตอนนั้น
ตอนนั้นต้องบอกว่ากอล์ฟผู้หญิงมันไม่ได้บูมขนาดเนี้ยตอนสมัยที่โบแบบเยาวชนเสร็จเนี่ยสนามแข่งอาชีพต่อไปคือกอล์ฟสตรีมีรายการเดียว
อ๋อ อ๋อมันไม่เยอะเหมือนเดี๋ยวนี้เนาะใช่ใช่
ของสมาคมกอล์ฟสตรีอย่างเดียว แล้วก็มี A class ซึ่ง A class จริงๆแล้วก็กลายเป็น S class มันก็ไม่ใช่แบบ สำหรับคนที่หมดเยาวชนจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
ก็มีแค่สมาคมกอล์ฟสตรีอย่างเดียวมันก็เลยเหมือนแบบว่าไม่มีแรงดึงดูดที่จะแบบ
ก็เรียกได้ว่าเหมือน
ไป
ก็แสดงว่าจากตรงนั้นไปเนี่ยพอเริ่มเป็นไปแข่ง Optimist พอมัธยมปลายก็เริ่มเข้ามหาลัย
ใช่
ก็เป็นตัวเข้าโครงการช้างเผือกประมาณนี้
เข้าโครงการช้างเผือกใช่เพราะว่าตอนแรกโบก็จะไปอเมริกาแต่คุณแม่ไม่ยอม
นะฮะก็เป็นเข้าไปจุฬาไป อ๋อ
คุณแม่บอกว่ายังเด็กอยู่จะไปแบบเรียนเมืองนอกได้ไงจบที่ไทยก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะเข้าจุฬา
ครับ ครับ
ก็เอาโควต้านักกีฬาเข้าจุฬา
แล้วก็เล่นให้เป็นตัวจุฬาด้วย
แล้วก็เล่นให้ตัวจุฬาแล้วก็เล่นให้ตัวจุฬา4
อืม
ปีเพราะว่าจุฬาเขาไม่ได้มีแข่งแค่กอล์ฟมหาลัยอะค่ะกีฬามหาลัยไม่ได้มีแค่กีฬามหาลัย
ก็มหาลัยเดียว ครับ
เขามีทั้งแบบ โครงการแลกเปลี่ยนกับจุฬาเมจิคือมหาลัยเมจิที่ญี่ปุ่นนะคะเมจิ University เขาก็จะมีมาแบบแข่งเป็นกีฬาประเพณีอะไร
อ๋อ เหมือนเชื่อมความสัมพันธ์ประมาณนี้
ใช่ก็จะมีกีฬาประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะเขาก็แข่งให้จุฬาไปหมดเลยอะไร
ครับแล้วพอจากการที่เราได้เป็นตัวจุฬาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มหยุด เริ่มหยุดเล่นกอล์ฟหรือว่าน้อยแผ่วลงไปทางนางแบบเนี่ยตอนไหนฮะ
หนูเริ่มมาทำนางแบบตอนปีขึ้นปีสองเขาเรียกช่วงปิดเทอมขึ้นืปีสองเพราะว่าช่วงนั้นเป็นไอ้นี่พอดีก็ปี
อ ม
นั้นแล้วก็พอเริ่มเริ่มจริงๆตอนแรกเนี่ยยังไม่ยอมหยุด
ครับ
คือชอบกอล์ฟมากก็เล่นเรื่อยๆจนแบบ ไป เคยแบบแข่งเสร็จแล้วก็แบบตีรถจากชลบุรีไปเดินแบบ
โอ้โ
แล้วโดนดีไซเนอร์บ่นแกไปทำอะไรมา
<laughs>
คือเวลาตีกอล์ฟทุกคนจะรู้ว่าผิวมันโอริโออ่ะมันขาวดำขาวดำอะไรเงี้ยเขาก็แบบแกไปทำอะไรมาทำไมผิวด่างงี้
อ่าใช่ใช่ ใช่
โดนค่ะหลังจากนั้นก็เลยแบบซ้อมกอล์ฟด้วย driving range อย่างเดียวตีกอล์ฟใน
อืมไม่งั้นก็จะนะถ้าเกิดเราทำรายการหรือว่าทำเป็นนักแสดงมันก็ต้องใช้เรื่องผิวเข้ามาบ้างแล้วถามงี้ว่าคิดว่าเกมกอล์ฟนะที่ผ่านมาให้อะไรกับเราบ้างครับถึงปัจจุบันนี้
ไม่ค่อยได้ออกรอบ จิตวิทยาอย่างแรกเลยค่ะ คือการที่กอล์ฟจะตีดีอะค่ะมันไม่ใช่แบบซ้อมทุกวันแล้วก็ตีได้
ครับ อืม
จิตวิทยาในการควบคุมอารมณ์ตัวเองในการ ใช้ชีวิตในการอ่านคนในการอ่านเกมคือ เวลาแข่งอะเราไม่ได้แข่งกับแค่ตัวเองอะ บางทีเวลาแข่งคนอื่นเขาจะแบบว่าเฮ้ยกอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่แข่งกับตัวเองเพราะว่าทุกคนเล่นเล่นธรรมดามันใช่แต่ว่าเวลาแข่งจริงๆอะค่ะ ทุกคนสงครามจิตวิทยา
pressure มันเยอะมากนะความแรงกดดันเยอะ
pressure ตัวเองไม่พอแล้วแบบนอกจากคนที่ไล่หลังเราแล้วคนที่เราต้องตามเราต้องแข่งกับเขาแล้วเขาไล่หลังเราจี้หลังเรามาติดๆอย่างเงี้ย
ใช่
ตีดีมากแถมบางคนแบบเล่นตีดีอะช็อตแบบได้แบบออกไปดีแล้วแบบทำหัวเสียเหมือนแบบได้ไม่ดีอะแบบ
โอ้โห
นึกออกมาเราก็แบบเออบีบแบบเฮ้ยคือตีดีแล้วจะมาบีบทำไมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมา
บีบบีบอืมอืม เออทำเป็นแบบไม่พอใจแต่จริงๆแล้วโอ้โหช็อตอย่างตรงอย่างไกล
โอ้โหเออ นึกออกมาคือแบบเขาจะมีแบบเทคนิคในการเล่นสงครามจิตวิทยาด้วย
เรียกว่าสงครามจิตวิทยา
อันเนี้ยคือสิ่งที่ทำให้โบมาใช้ในชีวิตประจำวันทุกทุกงานเลยค่ะ
ก็คือพูดง่ายใครทำอะไรไปก็ช่างเราก็นิ่งของเราไว้แล้วก็ทำในเกมขอ่งเราให้ถูกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช เขาเรียกว่ากอล์ฟเป็นการฝึกความอดทน <laughs> ฝึกทุกอย่าง
จิตใจด้วยใช่ไหมแล้วคิดว่าการที่เราผ่านการตีกอล์ฟมาระดับหนึ่งเนี่ย
จิตใจทุกอย่าง
ในการเดินแบบได้เอามานำมาใช้บ้างไหมครับ
ใช่ค่ะอย่างแรกเรื่องความตื่นเต้นเรื่องรวบรวมสติ
อืม อืม
เรื่อง เขาเรียกว่าเข้าหาผู้คนเพราะว่าเวลาเราเล่นสงครามจิตวิทยาในกอล์ฟเราจะรู้เลยว่าคนเนี้ยคิดยังไงคนเนี้ยคิดยังไงคนเนี้ยทำยังไง
ครับ ครับ
อะไรเงี้ยเราก็ต้องเหมือนว่าฝึกอ่านคนมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ฝึกอ่านอารมณ์คนอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าคนเนี้ยตอนเนี้ยเราไม่ควรไปยุ่งเราควรไปยุ่งตอนไหน
อืม
เราควรใช้อะไรเวลาทักษะในการ
เขาเรียกเหมือนกาลเทศะนิดนึงใช่ไหมครับว่าเราจะมองว่าเกมแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้ว ใช่แล้วแบบพวกแบบเวลาเราในวงการมันต้องโซเชียลนิดนึงเวลาแบบต้องมีพบปะผู้คนคุยเรื่องอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราต้องแบบรู้ว่าเราจะเข้าทางไหนอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นเรื่อง
ครับ อืม ครับ
อารมณ์มากกว่าที่ช่วยแบบว่าสมมุติว่าใครทำอะไรเราไม่พอใจเราทำอะไรไม่ได้อะเราก็แบบเราก็จะกลายเป็นเด็กที่ไม่ดีเองแล้วกลาย
อืม อืมจริง ถ้าเราไปทะเลาะกับเขาใช่ไหมอืม
ใช่โบก็จะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้แบบ
เขาทางดี
ใช่จะเป็นคนไม่ออกสีหน้าด้วยคือโมโหก็จะแบบหน้าตาย
โอ้เยี่ยมเลยอะ
ดีไม่ดีแบบรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนิ่งไปแล้วนิ่ง
คือโกรธหน้าตายว่างั้น
เป็นคนนิ่งช้า
เห็นยิ้มยิ้มจริงๆอาจจะโกรธพี่อยู่ก็ได้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อ่าแล้วทีนี้
ไม่ ใช่ เพื่อนโบถึงขั้นบอกว่าถ้าใครทำโบโกะเนี่ยยากมากคือทำให้โบหลุดออกมาเนี่ย
อืม
แสดงว่าคนนั้นแบบ นิสัยไม่ดีมากๆใช
ต้องสุดๆแล้วใช่ไหม่โอเคถ้างั้นอยากให้น้องโบฝากไปถึงเด็กๆน้องๆที่จะเจริญรอยตามทั้งในเรื่องของการตีกอล์ฟและการเดินแบบหรือการทำงานอย่างนี้แล้วกันครับ
น้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะเป็นนางแบบก็ ต้องเรียกว่า พยายามทำหุ่นให้ดีแล้วก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เด็กๆคือทุกคนมีความฝันตั้งแต่เด็กก็พยายามดื่มนมออกกำลังกายให้ตัวเองสูงไว้ก่อนนะคะเรื่องอื่นเราพัฒนาได้แต่เรื่องร่างกายเราไม่สามารถทำได้อย่างโบเนี่ยยังมีจุดเสียว่า
อื ม
ไปเมืองนอกลำบากมากเพราะว่าเขาต้องเอาส่วนสูง178 up
โอ้โห
ถึงจะได้เดิน high brand เขาเรียกว่า high brand คือ Gucci Dior อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับนั่นคือตอนนี้ไม่พอใจ <laughs> 175ไม่พอแล้วขาไปอีก3
ตอนนี้ไม่พอใจ
เซนใช่ไหมครับ
ใช่ตอนนี้ได้เดินแบบเขาเรียกว่าก็แบรนด์ดังแต่ว่ายังไม่ใช่
โอ้โห
high brand ที่เป็นแบบ Gucci Dior Vuitton อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อต้อง178 up นะครับน้องๆฟังแล้วอย่าลืมนะครับกลับไปดื่มนมออกกำลังกายแล้วก็เรียกได้ว่าดูแลโภชนาการเนาะ
ดูแลโภชนาการคือทำ
เรื่องอาหารการกินสำคัญ
body ตัวเองให้ดีก่อนเรื่องอื่นคือ เดินอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าวงการไปเราพัฒนาได้ดูรุ่นพี่เดินแบบเดี๋ยวเขาก็สอนกันเพราะว่าตอนหนูเข้ามาก็ยังเดินไม่เป็นทุกคนเขาก็มาสอนกันเริ่มจาก
บุคลิกภาพใช่ไหมครับอืม ครับ
ร่างกายตัวเองให้ดีที่สุดก่อนแล้วทุกอย่างมันก็จะมาเอง
ก็คือตอนเด็กๆน้องโบเนี่ยดื่มนมเยอะไหม
เยอะมากกินนมแทนน้ำ
ทานอ๋อเยอะ โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เป็นคนชอบกินนมเป็นคนที่แบบ
อืม
เรียกว่าเหมือนว่าหิวตลอดเวลา แล้วหิวก็ไม่รู้กินอะไรกินนม หิวก็กินนมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับโอ้ท่านผู้ชมครับเนี่ยน้องๆก็ฟังไว้นะครับทางบ้านนะครับอยากจะสูงนะครับจริงๆไม่ว่าจะเป็นวงการนางแบบหรือในการดูแลตัวเองนะฮะในทั่วไปในการดื่มนมเนี่ย มีผลต่อความสูงแน่ๆอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องความแข็งแรงของร่างกายเพราะมีแคลเซียมเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่
จากที่ได้ฟังน้องโบแล้วนะครับก็เอาไปปฏิบัติตามกันนะฮะในเรื่องโภชนาการก็อย่าให้อ้วนเกินไปนะฮะต้องคุมอาหารการกินผักผลไม้เยอะนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วโบเป็นคนที่ไม่ได้ลดน้ำลดอาหารเลยนะคะโบเป็นคนที่เน้นออกกำลังกายมากกว่าคือ
อืม
กินอยากกินอะไรกินแต่ว่าต้องไป burn ตัวเองไปออกกำลังกายใช่ค่ะ
ให้หมด อื มครับและในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องโบนะครับบุณฑรีก์จิตรีงามนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ
ที่สละเวลามาในการขับไอทีในวันนี้นะครับ และสำหรับน้องๆนะครับทางบ้านนะครับที่อยากจะแบบเป็นนักกอล์ฟนะหรือจะเป็นนางแบบหรือจะเป็นอะไรเนี่ยในแบบก็ตามนะฮะ
ยินดีค่ะ
เรามีตัวอย่างให้ท่านดูแล้วนะครับซึ่งเป็นวันนี้เราได้มาเจาะลึกถึง เรียกวิถีชีวิตเนาะในการปฏิบัติ
สองวงการเลย
ทั้งวงการกอล์ฟและวงการนางแบบเนี่ยก็สามารถเดินไปด้วยกันได้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าไงก็ติดตามดูได้จากนะมีทั้งมีละครแล้วก็มีทั้งในหนังสือในเรื่องการเดินแบบด้วย
นิตยสารต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แฟชั่นโชว์
ครับ ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานน้องโบด้วยแล้วกันนะครับครับและนี่ก็คือทั้งหมดในช่วง Play Off ในวันนี้ครับ